สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดคุยในสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการขุดดินและการถมดินกันต่อนะครับ ซึ่งในพระราชบัญญัติการขุดดินและถมดินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เนี่ยนะครับ ก็มีความเกี่ยวข้องกับไม่ว่าจะเป็นเทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลก็ตามนะครับ ในคลิปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับกรณีข้อยกเว้นที่ไม่ต้องใช้กฎหมายว่าด้วยการขุดดินและการถมดิน เพื่อเป็นการลดความซ้ำซ้อนและลดภาระของประชาชนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเขามีข้อยกเว้นกรณีใดที่ไม่ต้องใช้บังคับเกี่ยวกับการขุดดินและถมดินนะครับ สำหรับพระราชบัญญัติการขุดดินและถมดินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เนี่ยเขาไม่ใช้บังคับแก่การขุดดินและถมดิน ซึ่งกระทำได้โดยอาศัยอำนาจตามกฎหมายอื่นที่ได้กำหนดมาตรการในการป้องกันอันตรายไว้ตามกฎหมายนั้นแล้วนะครับ เช่นกรณีการขุดดินเพื่อก่อสร้างฐานรากของอาคารที่ได้รับอนุญาตก่อสร้างแล้ว การขุดดินถมดินเพื่อก่อสร้างทางของกรมทางหลวง หรือการดำเนินการทำเหมืองที่ได้รับสัมปทานตามกฎหมายเป็นต้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นไปตามบทบัญญัติในพระราชบัญญัติการขุดดินและถมดิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มาตรา ห้า นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในการดำเนินการซึ่งมีอำนาจตามกฎหมายอื่นที่กำหนดมาตรการในการป้องกันอันตรายไว้แล้วเนี่ยนะครับ ก็ได้รับการยกเว้นไม่ต้องปฏิบัติตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการขุดดินและการถมดินนั่นเอง